ครับ สวัสดีพี่น้องทั่วโลกครับ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลในประเทศไทย ประเทศฝรั่งเศส หรือประเทศข้างเคียง หรือประเทศลาวเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่ซีก็จะมาเฮ็ดอาหารฝรั่งให้พี่น้องเบิ่ง หากว่าพี่น้องทั้งมีสามีเป็นญาติ เป็นฝรั่งเป็นอหย่างเนาะครับเนาะ อยากเฮ็ดให้พี่น้องกิน หรือว่าเฮ็ดให้ผัวมีกิน ผัวกินอยู่บ้านอหย่างนะครับ บอกสไตล์ฝรั่งคือเก่าแล้วนะครับเนาะ ก็เมนูนี่พ่อใหญ่ซีก็เฮ็ดมาจากคลิปที่แล้วที่ผ่านมาประมาณเดือนครึ่งแล้วมั้งครับเนาะ เดี๋ยวนี้มาให้อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งว่า หากว่าพี่น้องคนใหม่ยังบ่ทันได้เบิ่งนะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ มีหมูสับกับกระเทียม ผักชีสับแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ก็อุปกรณ์เพิ่นน่ะมีเท่านี้แล้วครับเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับเนาะ นี่เมนูนี่ผมก็เฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่งไว้แล้วครับ แต่ผมก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกแค่ว่าผู้เก่าผู้ใหม่เขามาเบิ่งนะครับเนาะ ไปครับ ไปปรุงกับพี่ครับ อุปกรณ์เขาเนาะ ใส่พริกไทยอย่างน้อยนะพี่น้องเด้อ พี่น้องอยากเฮ็ดกินอยู่บ้านครับเนาะ มันโอลิฟครับ ปรุงรสจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ให้มันค่อยแซ่บ แป้งนัวกับน้ำตาลตัดหน่อยนึงนะครับเนาะ นี่ครับ ส่วนผสมเพิ่นมีเท่านี้แหละครับ นี่ครับ แล้วเราก็มายัดใส่ นี่ครับ ประมาณนี้แล้วครับเนาะ เดี๋ยวผมจะยัดใส่เบิ่งแล้ว เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ นี่ครับ หลังพอดีสิเฮ็ดแล้ว อาจจะเรียบร้อยแล้วครับ นี่เตาเขาก็ฮ้อนแล้ว เดี๋ยวผมเอาไปใส่ นี่ครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับเนาะ อาหารฝรั่งง่ายๆ ครับ ยอดซอสโตมัสรองพื้นนะครับเนาะ ครับ มาแต่งจานไปด้วยกันเลย ใส่ลงไปเลยครับ โตมัสใส่ลงไปเลย พริกเขาก็ยัดใส่แล้วพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะแต่งจานอีกหน่อยนะครับนะ นี่ครับ สมบูรณ์แล้วเด้อพี่น้องเนาะ นี่ โตมัสใส่หมู พริกใส่หมู พริกโพวงใส่หมู แล้วก็แต่งจานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ ครับ นี่แหละครับ อาหารเฮ็ดกินง่ายๆ อยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ได้กินบ่ครับ นี่ โดยประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ เฮ็ดกินง่ายๆ นะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ผมก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้นะครับเด้อ นี่ครับ ครับ พี่น้องอยากเฮ็ดกินอยู่บ้านก็เฮ็ดนะครับเด้อ ครับ ขอคำว่าสวัสดีครับผม ขอหนึ่งไลค์นะครับผม บ๊ายบาย